ต่อมาข้อที่ 6 กฎพื้นฐานเลยใครอยู่กับผมก็คือโล่งโปร่งสะอาดและเพิ่มขึ้นมาคือเรื่องของความสว่าง ฉะนั้นถ้าบ้านใครไม่โล่งไม่โปร่งไม่สว่างไม่สะอาดเจอผลกระทบเรื่องการเงินฉะนั้นจุดนี้โล่งโปร่งสะอาดในนี้ถ้าจะเน้นเรื่องของรายรับดูตรงไหนอะ เราดูโซนหน้าบ้านทั้งหมดเลย ข้างบ้านไม่สนใจนะงั้นหัวข้อนี่คือเรื่องรายรับงั้นเราจะดูแค่โซนหน้าบ้าน ตั้งแต่โซนประตูรั้วถึงประตูเข้าตัวบ้าน งั้นทำยังไงได้นะให้โล่งโปร่งสะอาดและสว่าง งั้นโล่งโปร่งสะอาด3อย่างนี้ผมเชื่อว่าคุณเข้าใจ ทำยังไงก็ได้ให้มันโล่งให้มันดูโปร่งที่สุดให้มันดูสะอาดที่สุดที่เหลือเรื่องของความสว่างสว่างยังไงหนึ่งเลยนะให้แสงในช่วงกลางวัน ให้แสงอาทิตย์ส่องมาถึงประตูประธาน นี่คือสว่างในด้านฮวงจุ้ย เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อกี้ย้อนกลับไปข้อแรกๆที่เมื่อกี้เกี่ยวกับเรื่องมีเสาอยู่ตรงประตูแล้วผมบอกว่ามีบางเคสแก้โดยการหาของมาบังแล้วผมบอกว่าเสียเพราะลมกับแสงมันเข้าไม่ได้แล้วเนี่ยมันเข้าเกณฑ์ตรงนี้เลยเพราะอะไรฮะถ้าเมื่อไหร่คุณมีของมาบังแสงอาทิตย์ส่องมาไม่ถึงประตูประธานข้อนี้เสียทันทีเรื่องรายรับตอนกลางคืนก็ต้องมีแสงแต่ไม่ต้องทั้งหน้าบ้านแล้วนะขอแค่ประตูประธานเหมือนเดิม ฉะนั้นคุณอาจจะติดไฟหน้าบ้านติดไฟโซลาร์เซลล์ฉะนั้นขอแค่ให้แสงเนี่ยมาส่องถึงประตูประธานก็พอไม่ต้องสว่างทั้งหน้าบ้าน หรือจะใช้แบบในส่วนของผมก็คือจะใช้แสงสว่างจากด้านใน แสงสว่างจากไหนอะแสงสว่างจากติจุเอียะศาลเจ้าจีนที่เราเปิดไฟไว้กลางคืนนี่แหละ ขอให้แสงเขาส่องไปถึงประตูประธาน อย่าเลือกเอาเลยอยากให้แสงสว่างมาจากด้านหน้าในช่วงกลางคืนนะแสงสว่างมาจากด้านนอกบ้านหรือจะมาจากในบ้านก็ได้ทั้งหมดเลย ขอให้มีแสงสว่างส่องถึงพองั้นจุดสำคัญคือกลางวันอะแสงอาทิตย์ส่องถึงไหมถ้าส่องถึงจบส่วนกลางคืนมันง่ายเราเล่นแสงไฟเอาถ้าจะติดจากนอกตัวบ้านก็ไฟโซลาร์เซลล์จบ งั้นตัวนี้ไปเคลียร์น่าจะง่ายสุดแล้วโล่งโปร่งสะอาดสุดท้ายคือเพิ่มสว่างเพิ่มขึ้นมานะครับข้อที่6จบไป บ้านทาวน์โฮมถ้าจะเปลี่ยนประตูรั้วไปเป็นประตูม้วน แต่มีรูระบายอากาศเสียมากไหมคะ 1. ประตูรั้วถ้าทึบจะไม่มีผลก็ต่อเมื่อพื้นที่คุณกว้างพอ แต่ถ้าประตูรั้วแบบโปร่ง มีรูระบายอากาศมีนู่นนี่นี่นั่นยิ่งมีเยอะยิ่งดียิ่งมีน้อยยิ่งเสียถ้าบ้านคุณพื้นที่น้อยเพราะฉะนั้นหลักการคือยิ่งโปร่งยิ่งดีเพราะอะไรฮะโซนหน้าบ้านผมต้องการอะไรผมต้องการแสงสว่างและลม ฮวงจุ้ยขอแค่นี้ แสงสว่างเปรียบเสมือนอาหารลมคือลมหายใจของฮวงจุ้ย นะก็คือพลังชีพเพราะฉะนั้นถ้าทึบและตัวประตูรั้วมีรูเขาเรียกช่องลมน้อย และประกอบกับพื้นที่คุณน้อยด้วยพื้นที่ในบ้านเล็กด้วย อันนี้บอกเลยว่าเสียเรื่องการเงินแน่นอน ข้อที่7นะเมื่อกี้เราคุยกันมา6ข้อแล้วก็คืออยู่ภายนอกตัวบ้านหมดเลย ต่อมาข้อที่7เรามาดูในบ้านแล้ว ภายในบ้านก็คือมีการตั้งของขวางเกะกะหรือตั้งเบียด3อย่างนี้คืออะไรประตูประธานประตูทางเข้าทางเดินและ บันได ฉะนั้นเน้นรายรับอย่าลืมรายรับเราเน้นอะไรประตูทางเข้าถ้ารายจ่ายเราเข้าไปดูทางออกหรือประตูห้องน้ำ ฉะนั้นไม่ตั้งของขวางเกะกะและตั้งเบียดตั้งชิดประตูบันไดหลักการพวกนี้คล้ายๆตัวด้านหน้าเห็นไหมเมื่อกี้ที่เรามีการตั้งของขวางบริเวณพื้นเฉลียง พอตั้งขวางเราก็ต้องเดินอ้อมเงินมันก็ต้องอ้อมมันมาได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยในบ้านก็เหมือนกัน เข้าประตูประธานก็คือเข้าปากเราละเงินมันเข้าปากแล้วนะแต่พอเข้าถึงลำไส้ปุ๊บแทนที่มันจะเข้าไปย่อยแล้วก็สารอาหารแผ่ไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เพื่อเอามาให้พลังงานกับร่างกายตามส่วนอื่นๆถูกไหม ทีนี้พอการตั้งของขวางเกะกะมันเปรียบเสมือนอาจจะมีไขมันอุดตันทำให้สิ่งที่เราได้มา มันก็ใช้งานได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย งั้นหลักการก็ง่ายครับเคลียร์จบ แต่หลายคนไม่ค่อยเคลียร์แต่บอกเลยนะสูตรโล่งโปร่งสะอาดนี้หลายคนเอาไปใช้วันเดียว เห็นผลเลยก็มีบางเคสบอกลูกหนี้อยู่ดีเอาเงินมาคืนเลยโดยที่ยังไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยนะเคลียร์โล่งโปร่งสะอาดแค่นั้นแหละแต่อย่าลืมนะถ้าคุณที่จะทำระวังด้วยในส่วนปีชงทิศอสูร ฉะนั้นในส่วนนี้ก็ง่ายๆเรามาดูเลยเมื่อกี้นอกบ้านข้อที่1ถึงข้อที่6ก็คืออยู่นอกบ้านข้อที่7อยู่ในบ้านแล้วเราเน้นอะไรฮะประตูทางเดินและบันได มีอะไรขวางเกะกะก็เคลียร์จบง่ายๆมีคำถามนะหน้าบ้านและประตูเข้าบ้านหันหน้าทิศใต้ที่เป็นทิศเสียประจำปียังมีประตูเปิดรับลม จริงๆผมบอกเสมอว่าเวลาคุณศึกษาฮวงจุ้ยให้ศึกษาแค่วิชาเดียวพอไม่งั้นวิชามันจะตีกันซึ่งผมไม่ได้บอกว่าวิชาที่อื่นไม่ดีหรือดีหรือของผมไม่ดีหรือดีหรืออะไรไม่รู้คุณต้องพิจารณาแต่ที่เหลือถ้าในส่วนของอยากจะสำเร็จในการเล่นฮวงจุ้ยให้ศึกษาให้ปรับวิชาเดียวบางคนจับฉ่ายเจอวิชานี้ง่ายก็ชอบแล้วพอเจอยากเราหาวิชาใหม่เอามาใช้กับบ้านบอกเลยว่าพวกเนี้ยเห็นผลยาก เรื่องทิศเสียประจำปีในส่วนผมไม่เคยสอนเลยผมบอกอย่างเดียวคือทิศอสูรก็คือปีชงของตัวบ้านก็คือหลังบ้านทิศใต้ที่เหลือไม่สนใจถ้าคุณมีฤกษ์ตัวคุณไม่ติดปีชงคุณลุยได้เลยและตัวประตูหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มีการเจาะตอกทุบไม่มีการเคลื่อนย้ายทุกอย่างยังใช้งานได้เหมือนเดิมไม่ต้องไปหาประตูรับทิศอะไรที่มันให้วุ่นวาย ดังนั้นพวกทิศเสียประจำปีผมไม่สนใจเลยเพราะถ้าคุณมาพะวงแบบนี้จบ แต่ถ้าคุณดูแค่ทิศอสูรเราวางแผนได้แล้วปีนี้เราจะซื้อบ้าน ปีนี้เราจะทำนู่นปีนี้เราจะนิ่ง แต่ถ้ามาดูทิศเตี๋ยวเอ้ยปีนี้เราจะทำบ้านสุดท้าย แล้วยังไงฮะซื้อบ้านไปแล้วห้ามต่อเติมตกแต่ง เกิดหน้าบ้านไปทิศใต้เราค่อยต่อเติมบ้านปีหน้าเหรองั้นตัวเนี้ยมันไม่ค่อย make sense ตรงนี้ที่ผมไม่ค่อยได้ศึกษาต่อ และก็ไม่ได้เอาไปใช้เรื่องทิศเตี๋ยพวกนี้มันไม่ make sense ในการใช้งานจริง แต่ในส่วนของทิศอสูรเรารู้แล้วปีนี้ติดทิศอสูรบ้านแบบเนี้ยหลังบ้านทิศใต้ปีนี้ทิศอสูรงั้นเราไม่ซื้อ เราไปซื้อบ้านอื่นที่ไม่ติดทิศอสูรแล้วเราสามารถต่อเติมตกแต่งได้เลย พร้อมใช้งานได้เลย แต่ถ้ามาดูเรื่องทิศเตี๋ยผมบอกเลยปวดหัว สมมุติบ้านไม่ติดทิศอสูรแต่หน้าบ้านไปทิศใต้เท่ากับว่ายังไง เราซื้อบ้านมาปีนี้มันปลอดทิศอสูรแล้วแต่หน้าบ้านห้ามกระทบกระเทือนสรุปก็ไม่ได้ใช้งานอยู่ดี ถูกไหมฮะ งั้นตัวนี้ให้พิจารณาแล้วกันไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดี แต่ในส่วนผมผมไม่เคยเอามาใช้เลย มันไม่ได้ช่วยอะไรเยอะ มันทำให้เราลำบากในการใช้ชีวิตมากขึ้น ทุกวิชาทุกอาจารย์ดีหมด อยู่ที่ว่ามันถูกจริตกับเราหรือเปล่า แค่นั้นเอง